ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะ รวมกลุ่มกัน แล้วมาศึกษามาชวนกันคิดชวนกันคุยขายไอเดียตรงนี้ โดยใช้ทุนทางสังคมของพื้นที่นั้นๆ แต่อย่างที่เน้นย้ำว่า ต้องเป็นความต้องการของชุมชน แล้วก็ต้องดำเนินการโดยชุมชน ธนาคารเวลาพี่ทำมาเป็น2ระยะเนาะระยะแรกพี่เริ่มต้นอยู่ที่ตำบลชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อีกพื้นที่หนึ่งก็คือพื้นที่ชุมชนเขาโกรกพม่า เทศบาลเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นะคะอันนั้นเป็นเฟสแรก เฟสแรกทำแล้วเนี่ยเราได้คู่มือมาเราก็เลยมองว่าตรงนี้สามารถที่จะขยายผลการดำเนินงานธนาคารเวลาที่ดำเนินการโดยชุมชนเพื่อชุมชนนะคะสำหรับระยะที่2นั้นทำใน8พื้นที่2จังหวัดนะคะจังหวัดเชียงใหม่อยู่6พื้นที่นะคะสำหรับของที่เชียงรายเราเลือกมา2พื้นที่ค่ะ อันที่1สิ่งที่ทำเรื่องนี้เรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ในสังคมไทย ทีนี้การที่จะเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยมันต้องมีการจุดประกายความคิดว่าทำให้เขาสะท้อนว่าธนาคารเวลามันมีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นการเลือกพื้นที่เนี่ยเราต้องเลือกพื้นที่ที่มีทุนทางสังคม สูงก็คือพื้นที่นั้นจะต้องเป็นพื้นที่ที่มีการทำกิจกรรมในเรื่องของจิตอาสาทั่วๆไปอยู่ด้วยนะคะ มีทุนทางสังคมก็คือมีการใช้งบประมาณหรือการดำเนินงานที่เกิดขึ้นภายในมีเครือข่ายมีผู้นำชุมชนที่เป็นแกนนำมีความพร้อมได้รับการยอมรับในการทำงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่ของความสำเร็จได้นะคะ ประเด็นที่2นั้นก็คือว่าชุมชนนั้นเนี่ยต้องมีความเข้มแข็ง แล้วก็มีการระดมทุนจากภายในอันนี้เราจะมองถึงความยั่งยืนเพราะว่าโครงการสส.ที่ลงไปช่วยเนี่ยเป็นแค่น้ำมันหล่อลื่นในช่วงแรกเท่านั้นแต่ช่วงต่อๆไปเขาต้องยืนด้วยตัวเองได้เพราะฉะนั้นเราจะต้องให้เขาเห็นความสำคัญแล้วกระบวนการทำนั้นต้องเกิดขึ้นโดยชุมชนเป็นความต้องการของชุมชนเอง แล้วก็จะเกิดความยั่งยืนค่ะ พี่ได้บทเรียนจากเฟสแรกนะคะเฟสแรกก็คืออย่างที่ของสารพีเนี่ยเขาได้ประสบการณ์จากการทำจริง เขาก็จะเห็นแล้วก็ เนื่องจากทั้งสองท่านเนี่ยจะมีเป็นเรียกว่าเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ สามารถที่จะสื่อสาร สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจได้ พี่ก็ใช้สองคนนี้เป็นคนทำงานนะคะ ถือว่าเป็นวิทยากรหลักในกระบวนการการทำงานตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำงาน แล้วก็ใช้วิธีการประสาน การสื่อสาร การประสานงานเนี่ยเราจะตั้งแต่เราเชิญมาพูดคุยกันก่อน เชิญแกนนำที่สนใจมาพูดคุยเรื่องนี้ว่าเขาสนใจไหมว่ามีของเล่นใหม่เกิดขึ้นที่จะเป็นสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ถ้าคนที่ทำงานจิตสาธารณะอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องการที่จะสร้างให้ชุมชนเข้มแข็ง ชุมชนมีสุขภาวะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเก็ตไอเดียตรงนี้เร็ว ก็เชิญมาคุย แล้วเราก็ให้หลักการแนวคิดเข้าไป พอให้หลักการแนวคิดเข้าไปเขาก็จะกลับไปถามในชุมชน วิธีการของเราใช้วิธีการสื่อสารทางการประชุม การสื่อสารผ่านไลน์สื่อสารผ่านซูมเวลาประชุมคณะทำงานต่างๆ ก็จะสื่อสารผ่านตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเราทำงานไปสักระยะหนึ่งเราก็จะเห็นว่าเขาทำอะไร เราก็จะมีการให้กำลังใจ มีการชื่นชม มีการให้ข้อเสนอแนะในการทำงานต่างๆค่ะ เรามีคู่มือการดำเนินงานธนาคารเวลาซึ่งเป็นผลผลิตจากเฟสหนึ่งอยู่แล้วว่ากระบวนการจัดทำธนาคารเวลานั้นคุณต้องเริ่มต้นจากกระบวนการอะไรมีทั้งหมด 10 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องเป็นการสร้างความเข้าใจกับแกนนำก่อนว่าเขาสนใจไอเดียตรงนี้ไหมพอสนใจแล้วเนี่ยก็จะมีการจัดตั้งแกนนำขึ้นมาก่อนว่าแกนนำที่จะไปทำเรื่องนี้ก็จะเป็นแกนนำหลักๆที่สามารถที่จะเป็นโน้มน้าวคนได้ พอสร้างแกนนำแล้วเนี่ยมีพูดคุยกันชุมชนโอเคแล้วจัดตั้งแล้วเนี่ยก็จะไปสู่กระบวนการที่จัดทำฐานข้อมูล ศึกษาสถานการณ์ของชุมชนว่าชุมชนเขาโครงสร้างประชากรเป็นยังไงบ้าง มีจิตอาสาทั่วไปจิตอาสา มีคนทำงานในพื้นที่อะไรยังไงบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลประกอบว่ามันจะดำเนินการตรงนี้ต่อไปได้ จากนั้นก็จะถึงมีการจัดตั้งคณะทำงาน คณะกรรมการดำเนินงานต่างๆ แล้วถึงจะไปสู่กระบวนการจัดตั้งธนาคารเวลา พอจัดตั้งธนาคารเวลามันก็จะเริ่มต้นด้วยตั้งแต่ว่าการทำความเข้าใจ การรับสมัคร แต่ก่อนที่คุณจะไปตรงนั้นเนี่ยคุณต้องตั้งกติกามารยาทก่อนว่ากติกาหรือคุณสมบัติของสมาชิกจะเป็นอย่างไร อายุเป็นเท่าไหร่ วิธีการให้คะแนนกิจกรรมต่างๆ มีอะไรบ้าง รายละเอียดต่างๆเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยจะเป็นคนเซตขึ้นมาก่อน ยกร่างขึ้นมาก่อน แต่พอคุณรับสมัครปุ๊บ เข้าสู่รับสมัครปุ๊บคุณจะเข้าไปสู่กระบวนการปฐมนิเทศ การปฐมนิเทศนั้นคุณก็จะต้องเอาข้อตกลงต่างๆเนี่ยไปนำเสนอในที่ประชุมและให้ที่ประชุมให้ความเห็นชอบแล้วก็จะเป็นกติกามารยาทที่ทุกคนจะต้องเดินตามตรงนี้ทุกอย่างในการทำงานนั้นเนี่ยเราก็จะต้องให้ผู้จัดการเป็นผู้มีอำนาจให้ใช้ดุลพินิจในการทำงานแต่ข้อตกลงต่างๆทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อตกลงที่เกิดจากสมาชิกเองว่าการให้คะแนนสมาชิกจะเอาแบบไหนกติกานี้ตั้งแล้วก็ปรับได้แต่ต้องปรับโดยสมาชิกเอง ค่ะ ธนาคารเวลาเนี่ยมันเป็นจิตอาสาประเภทหนึ่งที่ใช้เวลามาออมนะคะใช้เวลาในการออมเราก็บอกว่า โครงสร้างประชากรเนี่ยเปลี่ยนไปแล้ว ลองคิดดูซิว่าตัวเราเนี่ย สูงอายุใช่ไหมคะ มีครอบครัวไหมมีลูกไหม เงินมีพอไหม อันนี้เราก็จะชวนให้เขาคิดว่าถ้าเกิดตอนนี้เราอายุ60ปีเราจะมีอายุอีกสักเท่าไหร่ถ้าจะเสียชีวิตถ้าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าผู้หญิงเนี่ยก็อยู่ที่79ปีนั่นคืออีก19ปีที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่แล้วเราจะอยู่ยังไงเงินทองเรามีพอไหมค่าใช้จ่ายทุกวันเนี่ย ต่อตัวเนี่ยคนหนึ่งสมมติเราใช้เดือนละ 5,000 บาทปีหนึ่งเราใช้กี่บาทใช่ไหมฮะ 5,000 12 5 60 60,000 บาท 60,000 บาทถ้าอีก20ปีเราต้องมีเงินเท่าไหร่ 1.2 ล้าน เรามีไหมเงิน ถ้าเราไม่มี เราจะทำยังไงเราจะอยู่อย่างไรนะแต่ถ้ากิจกรรมของธนาคารเวลาเนี่ยถ้าเราเอาประสบการณ์เพราะเวลาของทุกคนมีค่าทุกคนมีทักษะ ทักษะของทุกคนนั้นไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคน ดีหรือคน ลำบากยังไงทุกคนมีหมดความสามารถทุกคนจะมีความแตกต่างกันเราเอาทักษะตรงนี้มาแลกกันเอาประสบการณ์เอาทักษะที่เรามีเนี่ยไปแลกกับเพื่อน ถ้าเราสมัครเป็นสมาชิกแล้ว เราไม่ได้มีเพื่อนคนเดียว ถ้าอย่างต่างจากครอบครัวเราเรามีครอบครัวมีญาติพี่น้องอาจจะมีแค่คนสองคนใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราเป็นสมาชิกในชุมชนอย่างน้อยมี60คน ก็มี60ทักษะละ เราต้องการอะไรมีคนช่วยเราตลอด ทำไมเราถึงไม่เลือกเข้ามาตรงนี้แล้วกิจกรรมที่เราทำนั้นเรามีการบันทึกสมัยก่อนเราไปช่วย ญาติพี่น้องช่วยเพื่อนในชุมชนลงแขก เราใช้ความจำใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเขาล้มหายตายจากไปแล้วเนี่ยมันไม่มีแต่ระบบธนาคารเวลาเนี่ยเป็นการออม ออมเวลาไม่ต้องใช้เงิน แล้วก็มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร สามารถเก็บออมได้ เราก็เก็บไว้ใช้เพื่อตัวเราได้ หรือเราสามารถที่จะเอาเวลาเราเนี่ยไปบริจาค ให้กับคนอื่น หรือสมาชิกอื่น คนอื่นที่ไม่ใช่สมาชิก แต่เขามีความต้องการ เราก็ได้ทำบุญด้วย เพราะฉะนั้นไอเนี้ยเป็นข้อดีทั้งหมด แล้วตรงนี้เนี่ยพอเรามาทำงานเรามีรวมกลุ่มกันเนี่ย วิถีชีวิตเดิมๆที่เราเคยมีอยู่ มันมีความสุข เพื่อนมาช่วยกันทำงาน แล้วเราลองดูซิว่าอย่างเฟสแรกพี่ให้ทำงาน พี่ทำงานเนี่ยพี่จะทำงานเชิงวิจัยด้วย พี่ให้ประเมินก่อนว่า วันที่เรามาสมัครนั้นเนี่ย ประเมินความรู้ความเข้าใจเรื่องธนาคารเวลาก่อนว่ารู้จักไหมเพราะมันเป็นของใหม่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้ แล้วก็ประเมินแบบคุณภาพชีวิตก่อน เราจะมีเครื่องมือแบบประเมินขององค์การอนามัยโลก ประเมินเบื้องต้นก่อนว่าคุณภาพชีวิตของเราเป็นยังไงบ้าง แต่พอจบโครงการปุ๊บเราก็จะมีการประเมินอีกที ก็จะเห็นว่ามันมีผลยังไงบ้าง ชุมชนหรือคนผู้สูงอายุมีความสุขยังไงบ้างเนี่ย ซึ่งมันจะได้เปรียบอย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่เป็นคน อยู่กรุงเทพไม่ได้เป็นสมาชิกธนาคารเวลา ทุกวันนี้ก็จะมีความเดือดร้อนว่าเวลาเราจะไปไหนต้องทิ้งแม่อยู่บ้านคนเดียว แต่ถ้าในชุมชนเนี่ยพี่สมัครเป็นสมาชิกที่ไหน พี่สามารถร้องขอเพื่อน สมาชิกเนี่ยให้มาดูแลแม่ได้ หรือพี่ไม่ว่างแม่ป่วยก็สามารถจะให้เขาพาไปโรงพยาบาลได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นมีประโยชน์มากกว่า แล้วก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในการทำงาน อันนี้ถ้ามาลองเล่นลองทำแล้วจะเห็นว่ามันจะกลับไปสู่วิถีชีวิตเดิมๆได้ค่ะ ทำไปแล้ว2พื้นที่จากการประเมินสอบถามแล้วเนี่ย ยังไม่เข้าใจอ่ะแต่ถ้าเราเดินด้วยความไม่เข้าใจเป๋แน่นอน การทำงานธนาคารเวลานั้นคุณต้องทำงานระหว่างสมาชิกกับสมาชิกเท่านั้น การทำนั้นช่วงแรกเราก็ไม่โดดเดี่ยว เราก็จะไปช่วยให้คำแนะนำให้ข้อเสนอแนะต่างๆในการทำงาน มีพี่เลี้ยงลงไปช่วยแนะนำ